ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่าน เพลิดเพลินไปกับนิทานเรื่อง ฟืนวิเศษ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่กลางป่าใหญ่ มีชายหนุ่มชื่อว่าชิด เขาเป็นคนยากจน ที่หาเลี้ยงชีพด้วยการตัดฟืนในป่า และนำไปขายในตลาด แม้ชีวิตของเขาจะลำบาก แต่เขาก็เป็นคนขยันขันแข็ง และมีจิตใจเมตตา วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังตัดฟืนอยู่ในป่านั้น เขาได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ดังมาไกลๆจากพุ่มไม้ โอ้ย ช่วยข้าด้วย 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 ชิด ได้ยินดังนั้น จึงรีบวิ่งไปดู และพบว่ามีชายชราคนหนึ่ง ถูกงูพิษกำลังเลื้อยเข้าหา อย่างน่ากลัว ชิดไม่รอช้า รีบใช้ขวาน ไล่งู จู่ๆมันก็หนีไป ชายชราผู้นั้นจึงกล่าวขอบคุณชิด และเผยความจริงว่า เขาเป็นเทพรักษา ประจำป่าใหญ่แห่งนี้ ที่แปลงกายมา ทดสอบใจมนุษย์แค่นั้นเอง โอ้ย เจ้าหนุ่ม เจ้าช่วยชีวิตเราไว้ เราจะมอบสิ่งวิเศษให้กับเจ้านะ เทพรักษ์ได้กล่าว พร้อมหยิบฟืนท่อนหนึ่ง ขึ้นมา นี่คือฟืนวิเศษ นี่จะช่วยเจ้าสมปรารถนา ในสิ่งที่เจ้าต้องการ แต่จงใช้มันอย่างมีปัญญา และไม่โลภ ชิดรับฟืนวิเศษมา ด้วยความดีใจ และขอบคุณเทพ จากนั้นเขากลับบ้าน และลองขอพร ขอข้าวสาร ขออาหาร เพียงพอสำหรับครอบครัว และทันใดนั้น ข้าวปลาอาหารก็เต็มยุ้งเต็มกระบุงไปหมดเลย จากนั้นจิตได้ใช้ฟืนวิเศษ ช่วยเหลือเพื่อนบ้านที่ยากจน แบ่งปันอาหารและสิ่งของที่ขอมา จนหมู่บ้านมีความสุข และไม่มีใครต้องอดอยาก ชื่อเสียงของชิดกระจายไปทั่ว จนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้าเมืองผู้โลภมาก ได้ยินเรื่องฟืนวิเศษ จึงสั่งให้ทหารจับตัวชิดมา และยึดฟืนวิเศษไป เจ้าเมืองใช้ฟืนวิเศษ ขอทองคำจำนวนมาก แต่เพราะความโลภของเขา ฟืนวิเศษกลับทำงานตรงกันข้าม แทนที่จะได้ทองคำ กลับมีงูพิษออกมาจากฟืน จนทำให้เจ้าเมืองต้องหนีเอาชีวิตรอด ท้ายที่สุด ฟืนวิเศษก็กลับไปหาเจ้าชิดเหมือนเดิม ชิดเรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ว่า พลังวิเศษนี้ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุด หากแต่จิตใจที่เมตตาและแบ่งปัน ชิดใช้ฟืนวิเศษช่วยเหลือคนจนต่อไปจนกลายเป็นที่รักของคนทั้งหมู่บ้าน และเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความเมตตาและความไม่โลภคือคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต แม้จะมีสิ่งวิเศษเพียงใด หากไม่มีปัญญาและมีจิตใจที่ดี จะนำพาความทุกข์มาสู่ตนเองนั่นเอง นิทานจบแล้วนะคะ